สวัสดีค่ะ ช่วงนี้แดดบ้านใครแรงบ้างคะบ้านดาวเนี่ยแดดแรงมากๆเลยค่ะแล้วก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงกลางวันเนี่ยอุณหภูมิทะลุเข้าไป 40 กว่าองศาเลยค่ะ วันนี้ดาวก็นั่งมองดูตะไคร้นะคะ แค่ช่วงกลางวันเนี่ยใบเริ่มเหี่ยวเลยค่ะ แล้วก็ดินเนี่ยแห้งเลยนะคะ ยิ่งถ้าลืมรดน้ำแค่วันเดียวเนี่ยใบเหี่ยวเลยค่ะ วันนี้ดาวก็เลยมีวิธีนะคะ ในการช่วยตะไคร้ของเราให้มีความชุ่มชื้นอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ ด้วยขวดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยดาวก็ไปหาขวดมาค่ะ เป็นขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรแบบนี้นะคะ ใหญ่หน่อยแบบนี้จะได้จุน้ำได้เยอะค่ะ แต่ถ้าใครมีขวดเป็นขนาดเล็กนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ หลังจากที่ได้ขวดมาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการเจาะรูค่ะ โดยใช้เป็นตัวนี้นะคะ ที่เราใช้วันนี้ เป็นตะปูเกลียวค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะบิดบิดบิดไป มันก็จะค่อยๆเข้าไปแบบนี้นะคะ จะแน่นอยู่นะ หลังจากที่ได้ตะปูเกลียวเสร็จเราก็ปิด และอีกหนึ่งตัวช่วยของดาวนะคะ ก็คือนี่วันนี้เราได้เป็นเข็มมานะคะ เข็มฉีดยามาแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะเจาะที่ ตรงนี้นะคะ เจาะเพื่อที่ให้เกิดอากาศค่ะ น้ำจะได้ไหลมาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเติมน้ำสำหรับน้ำที่ใช้วันนี้เนี่ยเราใช้เป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำเปล่าผสมเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เลยเครื่องดื่มชูกำลังในการช่วยให้ต้นไม้ของเราสดชื่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ใส่ไปเลย1ฝาต่อน้ำประมาณสักตัวนี้น่าจะประมาณ2ลิตรได้นะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะใส่ลงไป ประมาณสัก 20 ซีซีนะคะ ใส่ลงไป พอเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ลงไปในขวดที่เราเตรียมไว้ค่ะสำหรับส่วนผสมในน้ำนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนได้หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำหมักมูลวัว หรือว่าจุลินทรีย์ตัวอื่นหรืออาจจะเป็นตัวช่วยตัวอื่นๆก็สามารถนำมาใช้ได้หมดเลยค่ะ หรือจะใช้แบบสลับสับเปลี่ยนกันไปเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ให้เต็มขวดเลยค่ะสำหรับตัวเข็มฉีดยาเนี่ยก็คือจะมีรูที่คอยระบายอากาศอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรูเล็กๆที่ระบายอากาศเนี่ยจะทำให้ขวดไม่แฟบลงเวลาน้ำไหลหรือว่าน้ำหยดนะคะ นี่ปิดฝาจนแน่นแบบนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบก่อนนะคะ ว่าน้ำจะหยดไหม สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าเราคลายเกลียวนะคะ ก็จะหยดเยอะแบบนี้นะ แต่ถ้าเราหมุนเกลียวนะคะ ให้แน่นเข้าไปก็จะหยดน้อยค่ะ ก็แล้วแต่เรานะคะว่าอยากให้หยดแค่ไหนค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะทำให้นี่ที่เราเสียบไว้เนี่ยก็จะช่วยนะคะทำให้มีอากาศด้านบน ขวดน้ำก็คือน้ำจะได้หยดตลอดเวลานะคะ พอได้เรียบร้อยแบบนี้เราไปจัดการ ให้กับต้นตะไคร้ของ ซึ่งต้นตะไคร้ของดาวเนี่ยก็แบบว่าร้อนมากๆช่วงกลางวันแบบนี้นะคะ ก็นี่เลยช่วยเหลือต้นตะไคร้ของเรานะคะ เห็นกลางกอไหมใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ น้ำก็จะหยดแล้วก็ทำให้เกิดความชื้นกับกอตะไคร้ของเราอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ หลังจากที่ผ่านมานะคะ วันกว่าเลยค่ะ ช่วงเที่ยงของอีกวันนะคะ น้ำก็น่าจะหมดแล้วนะนี่หมดแล้วค่ะ หลังจากน้ำหมดแบบนี้เราก็ไปเติมน้ำนะแล้วก็เอามาใส่ไว้ใหม่ค่ะตะไคร้ช่วงนี้นะคะ เราต้องให้น้ำเยอะหน่อย เพราะว่าแดดร้อนมากๆ แล้วก็ดินแห้งไวมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะนอกจากจะให้ตะไคร้ได้แล้วเนี่ยก็ยังให้ต้นไม้อื่นๆได้ด้วยนะคะสำหรับวิธีนี้เป็นระบบน้ำหยดที่คอยช่วยเหลือต้นไม้ของเราค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูได้นะคะ เป็นวิธีง่ายๆ แล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหัวอุดตันด้วยนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ